ดาบไฟควันเจ็ดสี บอกเลยว่าโคตรจะมันนะครับน้องๆ โอ้โห เป็นดาบที่สนุกมากนะครับ มีด้วยกันเจ็ดสี นะครับ ทุกแรงสั่นสะเทือนนะครับ จะมีเสียงเอฟเฟกต์ พร้อมควันออกมาแบบนี้ อันนี้สีขาวครับ อันนี้สีชมพู นะครับ เป็นไงฮะ ฟันแต่ละทีมีเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ นี่ดูฮะ นี่สีเขียวครับ นี่สีน้ำเงินฮะ นี่สีแดงครับ และสุดท้ายสี rainbow นะฮะ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ rainbow นะครับผม ดาบนะฮะ มีหินเหล็กไฟให้ด้วยนะ แล้วตอนนี้นะครับ ตะกร้านี้โปรเดือดนะครับ ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ บาท รีบกดรีบจ้วงให้ไวเลยน้องๆนะฮะ ด่วนๆ